เตรียมระงับจ่ายไฟน้ำมันเน็ตชายแดนไทยกัมพูชาสร้างรั้วยาว 165 กิโลเมตร เตรียมระงับจ่ายไฟน้ำมันเน็ตชายแดนไทยกัมพูชา 3 อำเภอ 1 เกาะ 4 จังหวัด คุมเข้มชายแดนจังหวัดสระแก้วสร้างรั้ว 165 กิโลเมตรปราบอาชญากรรมข้ามชาติ โดยรัฐบาลได้เดินหน้าก่อสร้างรั้วแนวชายแดนไทยกัมพูชาระยะทาง 165 กิโลเมตร เพื่อควบคุมการเข้าออกป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและลดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกว่า 55 กิโลเมตร โดยจัดสรรงบประมาณ 286 ล้านบาทในการดำเนินการ นอกจากนี้ตำรวจภูธรภาค 2 ได้เพิ่มความเข้มงวดในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ภายใต้นโยบาย 4 Stop Safe ด้วยการตั้งจุดตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะ พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดไร้สายและเสาไฟพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวัง ด้านอาชญากรรมไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์ได้ใช้ระบบ AI วิเคราะห์เสียงตั้ง dummy tower ดักสัญญาณปลอมและจัดตั้งศูนย์ควบคุมปฏิบัติการเฉพาะกิจ ขณะเดียวกันกสทช.ได้ควบคุมสัญญาณโทรคมนาคมบริเวณชายแดน ป้องกันการใช้เครือข่ายโทรศัพท์ข้ามแดนผิดกฎหมาย สำหรับการจัดการบัญชีม้าและป้องกันธุรกรรมทุจริต สมาคมธนาคารไทยร่วมกับหน่วยงานรัฐได้ยกระดับมาตรการความปลอดภัยของโมบายแบงกิ้ง ป้องกันแอปดูดเงินพร้อมเปิดสายด่วน 24 ชั่วโมง รับแจ้งเหตุเร่งด่วนและแลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีทุจริตซึ่งขณะนี้สามารถระงับบัญชีม้าได้แล้วกว่า 1.75 ล้านบัญชี ส่งผลให้อัตราการทุจริตลดลง 13% ต่อเดือนและลดลงถึง 40% ตั้งแต่เริ่มมาตรการ อีกทั้งยังลงพื้นที่ตลาดเบญจวรรณติดกับตลาดโรงเกลือ เพื่อตรวจสอบผลการดำเนินมาตรการรื้อถอนเสาสัญญาณโทรศัพท์และตัดสายอินเทอร์เน็ตที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธการตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปิดช่องโหว่อาชญากรรมข้ามชาติ จากการตรวจสอบพบว่าเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่เคยส่งสัญญาณข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาได้ถูกรื้อถอนแล้วทั้งหมด หลังพบว่าอาจถูกใช้เป็นช่องทางสนับสนุนเครือข่ายมิจฉาชีพ และสายอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกใช้เป็นเครื่องมือของขบวนการหลอกลวงคนไทยก็ถูกตัดสัญญาณทั้งหมดแล้ว เพื่อสกัดกั้นการเชื่อมต่อของเครือข่ายผิดกฎหมาย เพื่อให้การปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 เพิ่มกำลังลาดตระเวนชายแดนร่วมมือกับตำรวจตระเวนชายแดน ตชด.และหน่วยข่าวกรองในการสกัดกั้นการลักลอบขนย้ายคนและสินค้า ตำรวจภูธรภาค 2 และสอท.ปฏิบัติการเชิงรุกตรวจสอบจุดผ่านแดนควบคุมเส้นทางขนส่งสินค้า และสืบสวนเครือข่ายออนไลน์เพื่อสกัดเส้นทางการเงินของอาชญากร ฝ่ายปกครองส่งเสริมความร่วมมือกับประชาชนในชุมชนให้ช่วยแจ้งเบาะแสอาชญากรรม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.ตรวจสอบสัญญาการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าหากพบว่ามีการใช้สนับสนุนอาชญากรรมจะดำเนินมาตรการตัดไฟ กสทช.ตรวจสอบและควบคุมการกระจายสัญญาณโทรคมนาคมชายแดนเพื่อตัดเส้นทางการสื่อสารของเครือข่ายผิดกฎหมาย กรมศุลกากรตรวจสอบและเข้มงวดมาตรการควบคุมการนำเข้าส่งออกสินค้าเพื่อตัดเส้นทางสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติ รัฐบาลยืนยันจะคุมเข้มมาตรการต่อเนื่องเน้นย้ำว่ารัฐบาลจะเดินหน้าดำเนินมาตรการทั้งหมดอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง เพื่อปกป้องประชาชนจากอาชญากรรมข้ามชาติทั้งในพื้นที่ชายแดนและบนโลกไซเบอร์ พร้อมย้ำว่าหากพบเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องละเลยหน้าที่จะถูกดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด ขอความร่วมมือจากประชาชนให้ช่วยแจ้งเบาะแสหากพบพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย เพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยมั่นคงและปราศจากอาชญากรรมข้ามชาติ